สวัสดีครับ วันนี้เอ่อถ้ามีอะไรดีๆ เราก็อยากจะบอกกันใช่ไหมครับสำหรับคนที่ใช้โบรกเกอร์ Exness นะครับหรือว่าไม่ใช้ก็ได้นะ แต่ว่าเราต้องมาสมัครไว้ สมัครสมัครสมาชิกของโบรกเกอร์ไว้ แล้วเราจะสามารถ เราจะสามารถใช้ตัว Exness Terminal นี้ได้นะครับ แล้วก็เปิดบัญชี demo แล้วก็ใช้งานได้นะแต่จะให้ดีนะ ก็ผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงอ่ะผมว่า Exness เป็นเอ่อเป็นโบรกเกอร์ที่มี มีอะไรดีๆเยอะมากเลยนะ แต่คุณลองมาเปิดบัญชีแล้วลองใช้ดูดีกว่านะครับ อ้าว เกิดขึ้นอะไรขึ้นอีกเนี่ย วันนี้ผมจะมาแนะนำอย่างหนึ่งสำหรับ Exness นะครับ ก็คือ เอาไม่พูดถึงเรื่องเรื่องที่ผมคิดว่าดีนะ เพราะว่าไอถึงเวลาจริงๆแล้วคนก็ต้องมาตัดสินใจกันเอาเองนะว่ามันดีหรือไม่ดียังไงเนาะแต่ที่ผมจะมาแนะนำวันนี้ก็คือ Trading Signal นะครับ ซึ่งอย่างที่ผมบอกไปก็คือเราสามารถเปิดบัญชี demo นะครับ เปิดบัญชีกับเขาแล้วก็ใช้บัญชี demo เนี่ยเข้ามาที่ Exness Terminal นะ เดี๋ยวผมเข้าให้ดูนะครับ นี่ผม Exit Terminal ไปก่อนนะ เวลาเราเข้าแอปมาเนี่ย เราลงแอปของ Exness ไว้นะครับ แล้วก็เข้ามาที่ Exness นะครับ แล้วที่บัญชี demo เนี่ยนะครับ ก็สั่งเทรดพอกดเทรด อันนี้เป็น iPad นะ ถ้าเป็นบน iPhone หน้าตาจะอีกอย่างหนึ่ง จะคล้ายๆกันแต่ไม่เหมือนกันซะทีเดียว โอเค เราเข้ามาถึงตรงนี้แล้ว เวลาเราที่แบบเราใหม่มากๆ หรือว่าเราตื่นเช้าๆมา เราไม่รู้ว่าเราจะเทรดไปทางไหนอยากขยแย่ไปสัก ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง หลอดอะไรเงี้ย เอ๊ะ เราจะต้องทำยังไง เราจะไปทางไหนดีอะไรประมาณนี้นะ เรายังไม่ได้เช็คข่าว ยังไม่ได้ดูกราฟ ไม่ได้ทำรายละเอียดอะไรเลยนะครับ ผมพูดมากไปหรือเปล่าเนี่ย แต่ว่าก็ทนผมก็แล้วกันนะ <laughs> เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ผมจะมาบอกกับคุณฟรีๆนะครับ มันก็คือ Trading Signal นะครับ ถ้าดูไม่ทันเอาใหม่ทีนะครับ ตรงที่มุมซ้ายบนเนี่ยนะครับ มันจะมีเครื่องหมายซ้อนกันเนี่ยสามอันเนี่ย มันคือ Indicator นะครับ Indicator เนี่ย พอเราจิ้มเข้าไปปุ๊บ แป๊บ มันก็จะมีให้เลือกบนมือถือนี่จะมีให้เลือกแค่นี้เองนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นบน อ่า แป๊บหนึ่งนะ ถ้าเป็นบนคอมพิวเตอร์เนี่ย มันจะอีกอย่างหนึ่งสำหรับ Exness Terminal บนคอมพิวเตอร์ จริงๆแล้วมันคือบนเว็บเบราว์เซอร์นะ ถ้าใครมือถือจอใหญ่ก็เล่นได้นะคงเล่นได้นะ อ่า มันจะสามารถใช้ indicator ได้ไม่จำกัดเลยนะ ใส่ได้กี่ตัว อยากใส่เท่าไหร่ก็ใส่เข้าไปเลย ซึ่งถ้าคุณไป เนี่ยใส่ indicator ไปร้อยตัวเลยก็ได้เห็นไหมครับ เนี่ยเต็มไปหมดละ เต็มจอไปหมดเลย เนี่ยสำหรับ indicator บนเว็บเบราว์เซอร์นะ จะใส่ indicator ได้เต็มจอหมดเลย แต่ถ้าเป็น TradingView จริงๆเนี่ย ตัว ตัวฟรีนะ เขาจะใส่ indicator ได้แค่เต็มที่ก็คือ สาม ตัว แล้วเขาก็จะขึ้นเตือนมาว่าเนี่ย คุณต้องต้องจ่ายเงินนะ หรือไม่ก็ลอง สามสิบ วัน ซึ่งค่าใช้จ่ายมันก็จะประมาณนี้ ประมาณ ห้าร้อย พัน พันห้านะครับ ซึ่งมันแพงใช่ไหม เราก็สามารถใช้อ่า Exness Terminal ได้เลยนะครับ มันก็จะมี indicator ให้เราใช้มากมายเลย เราจะเลือกใช้กี่ตัวก็ได้นะ ฟรีนะแต่สำหรับบนมือถือเนี่ย มันมี บนพวก mobile device smart device สมาร์ทโฟนแท็บเล็ตอะไรพวกนี้จะสามารถใช้ indicator ได้เพียงแค่ สี่ ตัวเท่านั้นนะครับ อ่า ก็ไม่ต้องน้อยใจไปเพราะว่า Trading Signal เนี่ย มันมีบน Smart Device เท่านั้นนะครับ อย่างวันนี้ผมมาให้ดูบน iPad ซึ่ง iPhone หรือ Android ก็มีนะ Trading Signal เนี่ยวิธีการใช้ก็คือเข้ามาที่ เครื่องหมายซ้อนกันเนี่ยสาม layer ตรงเนี้ยจึ๊บใช่ไหม ก็จิ้มเข้าไป Trading Signal นะครับ กด Apply พอเรากด Apply เนี่ยเราจะเห็นว่าตรง layer สามอันเนี่ยนะครับ ด้านล่างเนี่ยเขาจะมีขึ้นมา ว่า D S T M T มันหมายความว่ายังไง ในแต่ละอันนี้ก็จะสามารถจิ้มเข้าไปดู info ได้เลยนะครับ ตรงเครื่องหมาย info นะครับ พอเราจิ้มปุ๊บมันก็จะอธิบาย intraday target หมายความว่า มีการคาดการณ์จากผู้เชี่ยวชาญนะครับ ก็เท่าที่ผมทราบนะครับเขา Exness เนี่ยเขาใช้ข้อมูลจากทาง เอฟ เอ็กซ์ Street ถ้าใครยังไม่รู้จัก เอฟ เอ็กซ์ Street ลองเข้าไปดูนะครับ ที่ เอฟ เอ็กซ์ สตรีท ดอท คอม นะครับ เขาก็จะคำนวณข้อมูลข่าวสารต่างๆ จากผู้เชี่ยวชาญใน เอฟ เอ็กซ์ Street ออกมาเป็นการ คำนวณ Trading Signal ที่เห็นเนี่ย แต่ผมไม่ทราบนะครับว่า ที ซี เนี่ย หมายถึงอะไรเนาะ เพราะว่าถ้าเป็นคำว่า Trading Signal มันต้องเป็น ที เอส อ่าแต่อันนี้ผมไปถามเขามาแล้วสำหรับ Support นะครับว่า D เนี่ยหมายถึง intraday หมายความว่าในหนึ่งวันเนี่ย วันเนี้ย มีการคาดการณ์ว่าจะเกิดอะไรขึ้น นะ ในหนึ่งวันนี้เขาจะ เกิดอะไรขึ้นบ้าง เดาเดากันมานะแต่แต่เขาไม่ได้ไม่ได้เดาหรือคาดการณ์จาก ความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ เขาเอาข่าวสารเอา กราฟอะไรออกมาวิเคราะห์เรียบร้อยแล้ว ซึ่งบางทีก็ทำได้ดีกว่าเราแน่นอนอ่ะ เพราะเขาทำหน้าที่พวกนี้อย่างเดียวเนาะ เนี่ยอย่างเนี้ยตรงเนี้ยดีก็หมายถึง intraday ในหนึ่งวันเนี้ย น่าจะมีการเคลื่อนที่ของราคาไปในทิศทางไหน อย่างเช่น คู่นี้เป็นคู่ทองนะครับ ก็เขาบอกว่า target มันอยู่ที่ หนึ่งเจ็ดเจ็ดห้า ซึ่งวันนี้ตอนนี้ ก็อยู่ที่ หนึ่งเจ็ดแปดเก้า นะเดี๋ยวเรื่องกราฟนี่มาพูดกันทีหลังนะ โอเค มีฟาวเก้าถึงสิบห้า ยู เอส ดอลลาร์นะครับ แล้วก็ เนี่ยมี short position ควรอยู่ที่ต่ำกว่าเท่าไหร่ เอ่อแล้วก็มีจุด target เนี่ย target ก็หมายถึงว่า take ทำกำไรที่จุดเท่าไหร่ดีนะ ก็อย่างถ้าเขาให้ความเห็นมาอย่างนี้ก็ควรจะออกออเดอร์สองไม้ แล้วก็ไปปิดที่ หนึ่งเจ็ดแปดหนึ่ง กับ หนึ่งเจ็ดเจ็ดห้า ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวก็ไปคำนวณ เอ่อ money management ของแต่ละคนเองก็แล้วกันนะครับ เพราะว่าทุนของแต่ละคนนั้นไม่เท่ากัน เราไม่สามารถที่จะ ไม่สามารถที่จะให้คำแนะนำในเรื่องนี้ได้นะครับ โอเค ถ้าเราไม่เห็นเงินทุนของคุณอะเออ โอเคสำหรับ เอส ที เนี่ย เอส ที เนี่ยย่อมาจาก short term นะครับ short term เนี่ย ผมไปถามทาง support ของ Exness มา เขาบอกว่า short term ในความหมายเนี้ย เขาให้ค่าคือ หนึ่ง ชั่วโมงถึง สี่ ชั่วโมงประมาณนี้ครับ ก็ จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง เขาบอกว่าใน หนึ่งถึงสี่ ชั่วโมงเนี่ย อาจจะขึ้น สี่สิบเจ็ดจุดสี่แปด ถึง เจ็ดสิบเจ็ดจุดสี่แปด ยู เอส ดอลลาร์เลยทีเดียว ทำไมมันตรงกันข้ามกับ intraday เลยเนาะ แต่ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ แล้วก็ เอ็ม ที เนี่ยหมายถึง medium term medium term ในความหมายของ Exness ที่ผมไปถามกับ support มาเขาบอกว่า มันหมายถึงช่วงเวลาการเทรด ระหว่างเกินหนึ่งวัน อาจจะเป็นสัปดาห์หรือเป็นเดือนนะครับ เขาก็จะมี target บอกมาให้ ว่า เอาเอา reference preference ว่ะ <laughs> จะตอแหลนี่กูกูขำเลย เพราะว่าพูดผิดนะครับ our preference เนี่ยเขาให้มีเป้าหมายมาเท่าไหร่ประมาณนี้นะครับ เนาะก็มีการคาดการณ์ว่าทองอ่ะ จะอยู่ต่ำกว่า เก้าพัน อาจจะต่ำถึง หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบห้า หรือ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ยู เอส ดอลลาร์กันเลยทีเดียวนะครับสำหรับช่วงระยะเวลานี้นะ แล้วก็ในกราฟของเขาเนี่ย นะเดี๋ยวผมจะทำให้ดู กราฟของเขาเนี่ยเขาจะมีเส้นออกมาบอกเยอะแยะเลยนะ เดี๋ยวปิด info ไปก่อนนะครับ อ่าเส้นพวกนี้เนี่ยก็จะมีบอกหลายอย่างเลย แต่ไอ้ที่ ฟ้าๆเนี่ย หมายถึงว่าจุดเริ่มต้นของการคาดการณ์ของเขาอยู่ที่จุดไหนนะครับ อย่างถ้าเราอันนี้เป็นกราฟสี่ชั่วโมงนะครับ เขาจะเริ่ม คาดการณ์ ผมเปลี่ยนเป็นหนึ่งนาทีแล้วกัน คาดการณ์ตอน สิบสามนาฬิกาสี่สิบสี่นาทีนะครับ เริ่มคาดการณ์ตอนนี้นะ สิบสามนาฬิกาสี่สิบสี่นาที แต่พอเปลี่ยนเป็น short term short term เนี่ย พอเป็นกราฟหนึ่งนาทีมองไม่เห็นแล้ว เราต้องเปลี่ยนไปที่เอาสักหนึ่งชั่วโมงก็แล้วกัน เขาทำนายเริ่มทำนายการ ว่า short term เนี่ย มันจะมีการเคลื่อนที่ไปตอนไหน เมื่อวานนี้ มั้งเดี๋ยว เมื่อวานนี้บอกว่า มันไม่มีบอกอ่ะอ๋อโอเคโอเคโอเคเนี่ยเราต้องจิ้มแล้วกดค้างไว้นะครับ ว่ามีการคำนายคำนาย short term คือช่วงสัปดาห์เนี่ย เมื่อวันที่สิบเอ็ดเดือนที่เก้าครับ ก็ สองวันที่แล้วตอนถ่ายคลิปนี้นะ อืมมีการทำนายไว้สองวันที่แล้วนะ ว่า เอ่อ จะจะ มีการขยับตัวขึ้นของราคาประมาณ สี่สิบถึงเจ็ดสิบ ยู เอส ดอลลาร์ดังที่กล่าวไป แล้วก็ medium term อย่างที่ผมบอกไปนะครับ คราวนี้เราก็จะดูกราฟแบบ รายวันไม่ได้แล้วเอ้ยไม่ใช่ละเป็นชั่วโมงไม่ได้แล้วต้องไปดูกราฟวัน ก็มีการทำนาย ราคาเนี่ยที่จุดนี้ นะ เจ็ดโมงเช้าวันที่สิบเก้าเดือนแปดนะครับ ว่าราคาจะลงแต่มันขึ้นมาตลอดเลยนะ <laughs> ก็มันก็ไม่แม่นหรอกเพราะว่ายังไงไม่มีใครสามารถทำนายอนาคตโลกได้หรอกนะครับ แต่ว่ามันก็อย่างที่ผมบอกไปถ้าตื่นมามึนๆนี้จะเอายังไงดีวะก็ก็ดูพวกนี้มันก็ ให้ข้อมูลที่โอเคในระดับหนึ่งนะครับแล้วก็ สำหรับเส้นที่ขึ้นมาเห็นว่าเขียวๆแดงๆเนี่ยมันก็คือการเขาทำแนวรับแนวต้านอย่างหยาบๆขึ้นมาให้เรานะครับ แล้วก็เส้นสีขาวเนี่ย pivot หมายถึงว่าถ้าราคามาถึงจุดจุดนี้ pivot ก็คือการกลับตัว เมื่อราคาขึ้นมาถึงจุดจุดนี้นะครับก็จะเป็นจุดกลับตัวของราคานั่นเองนะครับส่วนราคาเส้นสีเขียวเนี่ยมันจะเป็น resistance นะครับผมไม่ไม่รู้ว่าถ้าเรา เทรดในขาลงเนี่ย มันจะกลับด้านกันหรือเปล่านะแต่ว่าสีเขียวเนี่ยคือ resistance นะครับ ก็จะมีการกำหนดมาอย่างหยาบๆเดี๋ยวลองเปลี่ยน time frame ดูนะครับเอาเป็นสักสามสิบนาที นะมันก็จะ ก็จะอยู่ค่าเดิมเนาะเดี๋ยวเอาใหม่อ่าเราต้องเปลี่ยนไอ้นี่ เป็น short term นะ ปุ๊บ resistance เขาก็จะเปลี่ยนไปถ้าเปลี่ยนเป็น intraday resistance ก็จะเปลี่ยนไปนะครับ resistance นี่คือแนวต้านนะครับ ทุกคนที่มาถึงนี่ก็คงจะรู้กันแล้วว่าแนวรับแนวต้านคืออะไรนะครับ โอเค ส่วนสีแดงเนี่ยคือ support หรือแนวต้านนั่นเอง เอ้ยแนวรับนั่นเองนะครับ โทษทีนะครับที่ผมพูดผิดนะครับ ถ้าใครไม่พอใจมาต่อยผมเลยนะครับ อย่าอย่ากด dislike นะผมไม่ชอบนะครับ ต่อยผมดีกว่านะโอเค ตลกไหมมันต้องตลกนะ เวลานี้มันต้องตลกนะครับ โอเค แล้วส่วนลูกศรเนี่ยเขาจะมีลูกศรอยู่ที่กลางจอเลยนะ ตรงเนี้ยหมายความว่ายังไง หมายความว่าราคาลง คาดการณ์ว่าราคาลง อันนี้ก็คาดการณ์ว่า sideway นะครับ ลูกศรด้านข้าง อันนี้ก็ลง อันนี้มาดู บี ที ซี กันบ้าง ก็คาดว่าลง ลูกศรขึ้นสองอันเนี่ยหมายความว่า โอ้พระเจ้าแม่งขึ้นอย่างแรงอะไรประมาณนี้นะครับ นี่ก็เป็นการอธิบายวิธีการใช้ Trading Signal บน Terminal ของ Exness Terminal นะครับ มันเป็นอย่างนี้นี่เองนะครับ ก็มันมีบน Smart Device เท่านั้นนะครับ เพราะว่าบนคอมพิวเตอร์เนี่ย มันเป็นการเอา TradingView มาไว้บน Terminal นะครับ ก็เลยใส่ Trading Signal ไม่ได้ ผมเข้าใจว่าอย่างนั้นนะ แต่ที่แน่ๆ คือบนเว็บหรือว่าบนคอมพิวเตอร์เนี่ย เราไม่สามารถ <coughs> เราไม่สามารถที่จะใช้ Trading Signal ได้นะก็รอรอวันที่เขาจะมีแอปพลิเคชันของเขาออกมาโดยเฉพาะนะครับ วันนี้ก็คลิปมันยาวแล้ว สิบสาม นาทีแล้ว ก็สวัสดีจ้าเลยดีกว่านะจ๊ะ สวัสดีจ้า